หลับตาลงครั้งใด เห็นว่ามีแต่ภาพใครบางคน ที่กี่ครั้งก็ยังวกวน ดูไม่ชัดเจน ได้ยินแต่เสียงเรียกของเธอ ที่ฟังแล้วอบอุ่นและคุ้นในใจ ยิ่งห้ามไม่ให้คิด ยิ่งติดอยู่ข้างใน ยิ่งห้ามใจเท่าไร ยิ่งใกล้เธอเข้าไป ตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใจลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน ความทรงจำและความรักของเธอ จะอยู่ในตัวของฉัน ตลอดไป ครับก็ร้องสั้นๆแล้วกันนะครับผมเพลงนี้ชื่อเพลง ตามหาหัวใจของพี่แดนวาเว่นะครับโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บันทึกก่อน